สวนตาดฟ้าสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้จะมีพ่อค้ามารับนะฮะเขาก็เลยโทรจอง มะละกอในสวนตาดฟ้าของเราไว้ ครึ่งตัน นั่นกับทางโน้นมะละกอก็รอเก็บพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็พริกอีก ห้าสิบกิโล เราก็กำลังเก็บอยู่ เมื่อเช้านี้เราเก็บมะนาวไปแล้วครึ่งตันห้าร้อยกิโล สิ่งที่ผมอยากจะ บอกคุณผู้ชมนะครับ ก่อนหน้านี้ผม ได้ถ่ายทำสวนพริก ขี้เหร่ขี้เหร่ให้คุณผู้ชมดูซึ่งเป็นสวนพริกของผมเองก็คือสวนนี้แหละ ที่ยืนอยู่นี้แหละครับ เนื่องจากว่าปล่อยปละละเลยมาตั้งหกเดือนแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับผมไม่ได้พ่นยามาตั้งแต่โน่นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เพราะว่าพริกแปลงนี้ก็ปลูกตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วเนาะ แต่หลังจากที่ผมไม่ได้พ่นยาตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะฮะผมก็เก็บขายได้เรื่อยนะ ได้เดือนละ ห้าพัน หกพัน บาท บางเดือนพริกออกเยอะหน่อยก็ได้เป็นหมื่น นี่ครับคุณผู้ชม พริกพันธุ์อัมพวาโก คุณผู้ชมมองไปนี้ไม่เห็นหรอก พริกหมากแดงๆมองแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยเห็นแต่ป่าหญ้าครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้ตัดหญ้าเลยไม่ได้พ่นยาไม่ได้ทำอะไรเลยให้แต่น้ำฮะสามสี่วันให้ทีหนึ่งสามสี่วันให้ทีหนึ่ง แต่วันนี้ ราคาพริกจะแตะที่หลักร้อยแล้วนะครับ เราก็เลยต้องกลับมาดูแลพริกแปลงนี้แหละตอนแรกว่าจะโละก็ ไม่กล้าโละครับเพราะว่าราคาพริกกำลังมา วันนี้เราก็เลยเก็บพริกให้พ่อค้าอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพ่อค้าต้องการห้าถุงฮะ นี่ครับพริก พริกถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เม็ดยาวเม็ดใหญ่เหมือนช่วงแรกๆนะครับ แต่เมล็ดพริกของเรา ที่อายุเกือบปีหนึ่งแล้วไม่ได้ขี้เหร่ครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ พริกก็ยังคงเม็ดสวยอยู่นะครับแล้วก็ไม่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 งอนะ ไม่งอมากไม่ขดเป็นไอตัวกุ้งนะครับ ราคาพริกที่เราขายให้พ่อค้านะอันนี้เป็นพริกเกรดรองแล้วนะเพราะว่ามันเป็น พริกหน่วยปลายแล้ว ราคาที่เราจำหน่ายให้กับพ่อค้าเจ็ดร้อยบาทครับ แต่ถ้าพริกแดงราคาไอ้พริกแดงงามๆคนที่ทำพริกแดงออกมาใหม่ๆงามๆเนี่ยราคาอยู่ที่เก้าสิบกว่าบาทนะครับตอนนี้เก้าสิบห้าบาทแล้วมั้ง แล้วก็จะแตะร้อย ภายในไม่กี่วันนี้แหละ เพราะว่าพริกกล่องจากเมืองจีนเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในในบ้านเราไม่ได้นะครับ ราคาพริกสวน บ้านเราเนี่ยครับราคาก็เลยขยับพุ่งริ้วๆขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับชาวสวนพริกทั้งหลายนะครับก็จะได้แบบว่ามีเงินใช้เป็นกอบเป็นกำหน่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ผมถ่ายไปเนี่ยแทบจะไม่เห็น เมล็ดพริกเลยนะสวนผมอะ แต่ถ้าซูมเข้าไปดีๆนะครับมันก็มีบ้างพอกระโตงกระเตงนี่แหละครับก็ยังเก็บได้นะ เนี่ยครับเก็บขายได้อันนี้ก็กำลังชอน ชอนหมากชอนดอกขึ้นมานะครับ ตอนแรกก็ว่าจะโละตั้งหลายครั้งแล้วเอ้ามันก็ยังทำเงินได้เรื่อยๆนี่ครับนี่ ไอ้หมากเขียวๆที่รอวันจะสุกเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันสุกพร้อมๆกันใกล้ๆกันนะ พริกสวนเนี้ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันครับหนึ่งตันถ้าราคาอยู่ที่ร้อยนะครับซึ่งก็น่าจะมาในช่วงประมาณปีใหม่ที่กำลังคลืบคลานเข้ามาเนี่ย ผมก็จะได้เงินอีกเป็นแสนนะคุณผู้ชมไอ้พริกล้างอ่ะแปลงพริกล้างสวนเนี้ยจะทำเงินได้เป็นแสนครับคุณผู้ชมเพราะว่าราคากำลังมานะครับ นี่แหละครับผมอยากถึงอยากจะ ให้คุณผู้ชม ที่สนใจทำสวนนะฮะพริกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะสร้างผลิตผลสร้างเม็ดเงินให้กับชาวสวนพริก หรือว่าชาวสวนของเราได้นะครับ ก็กราบขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามาชมในคลิปวิดีโอของสวนตาดฟ้าเรา ขอบคุณเป็นกรณีพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่กดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากมายสำหรับคนที่กด ซับสไครบ์ ให้กับสวนตาดฟ้า ผมย้ำเสมอว่าคุณผู้ชมคือผู้มีอุปการะคุณของผมนะครับกราบขอบคุณและสวัสดีครับ